แต่เด็กหัวแตกแต่เช้าเลยปฐมพยาบาลเรียบร้อยหรือยังคะ ไปโรงพยาบาล มันต้องเย็บไหมแผลเยอะไหมลึกอยู่ใช่ไหม เฮ้ยแต่เช้าเลยนะเนี่ยทิศลาแล้วไปทำท่าไหนอะลูก โอ้ไปล้างมือก่อนไปลูกไป ล้างมือก่อน ล้างมือเสร็จแล้วเดี๋ยวไปเลย แต่เลือดหยุดไหลแล้วใช่ไหมคะ เลือดหยุดหรือยัง ขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยนะลูกนะ ดีนะไม่โดนตา ไปเดี๋ยวครูพาไปหาหมอ ไปค่ะ ไปส่งตัวก่อน โอเคเดี๋ยววันนี้เราจะมาแสดงละครหุ่นเงากันนะ
เฮ้ยบ้านสูงกว่านี้หน่อยบ้านอ่ะบ้านสูงกว่านี้หน่อย บ้านสูงกว่านี้หน่อยบ้านอ่ะ ได้ได้เนี่ย
น่าจะเป็นตัวนี้แน่เลยพี่ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วณป่าแห่งหนึ่ง มีราชสีห์ตัวหนึ่งกำลังนอนอยู่ใต้ต้นไม้ และมีหนูตัวหนึ่ง วิ่งมา ชนกับราชสีห์ ราชสีห์ตื่นขึ้นและกำลังจะจับหนู ไว้ชีวิตข้าเถอะข้าจะตอบแทนบุญคุณของท่านเอง ราชสีห์จึงหัวเราะและบอกว่าเจ้าจะมาตอบแทนบุญคุณข้าได้อย่างไร เจ้านั้นตัวเล็กกว่าข้า เจ้าหนูจึงบอกว่า ท่านคอยดูวันไหนที่ท่าน ลำบากข้าจะเป็นคนช่วยท่านเอง จึงเดินไปหาอาหารและได้ติดกับของนายพราน หนูเดินผ่านมาพอดี หนูจึงบอกว่าข้าช่วยท่านแน่นอน ท่านเป็นคนไว้ชีวิตข้าครั้งนั้น หนูจึงช่วยแทะเชือก หลังจากนั้น หนูกับราชสีห์ก็ได้หลุดออกมาจากกับดักของนายพราน จากนั้นราชสีห์กับหนูจึงได้เป็นเพื่อนกันตลอดมา ข้อคิดของเรื่องนี้ เราไม่ควรดูถูกผู้อื่นเพียงแค่ภายนอก
จบยังคะ ปรบมือโอเคเสียงดังฟังชัดใช้ได้เลย
โคตรตึงไม่มีระบบสั่นน้องหนู สบายเมื่อวันนั้น
อย่าไปนอนเหยียบ
ร้องเพลง
ใช่ไหม
ไม่ร้องเพลงทั้งเรื่องเลย
แต่
กูนั่งดูกูจะหลับแล้วเนี่ย เอาที่ได้ทำวันบอกกู เอ็มไปดูวันไหน
พี่มนต์วันล่ะ พี่มนต์วันอยู่กลุ่มใคร
ราชสีห์